Realme เตรียมเปิดตัว Smartphone ที่มีความจุ Betery 6,000 มิลลิแอมป์สูงสุดของ realme เท่าที่เคยมีมา Realme เตรียมเปิดตัว Smartphone ที่มีความจุ Betery 6,000 mAh สูงสุดของ realme เท่าที่เคยมีมา เรียกว่าเปิดตัว Smartphone รุ่นใหม่กันอย่างต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับ Smartphone แบรนด์ realme และหลาย ๆ ประเทศก็เพิ่งจะเปิดตัว Smartphone รุ่น Realme c11 ไปเองนะครับ ล่าสุดก็ได้มี Smartphone รุ่นใหม่ เตรียมที่จะเปิดตัวเพิ่มเติมอีกแล้วครับ และจุดเด่นก็คือจะให้ Betery ความจุสูงที่สุดเท่าที่ทาง Realme เคยทำมาเลยทีเดียวครับ โดยทาง พอลสันยีผู้อำนวยการตลาดของ Realme ได้ปล่อย teaser บน Instagram บอกใบ้การมาของ Smartphone รุ่นใหม่ ที่ให้ Betery ความจุสูงถึง 6,000 มิลลิแอมป์ซึ่งถือว่าเป็น Betery ความจุสูงที่สุด เท่าที่ทาง Realme เคยทำมาเลยนะครับ โดยจะเปิดตัวที่ประเทศอินโดนีเซียเร็วๆนี้อีกด้วยครับ แต่ทาง Person Yi ยังไม่ได้เผยรายละเอียดอะไรเกี่ยวกับ Smartphone รุ่นนี้ออกมานะครับ แต่ก่อนหน้านี้ครับ Betery ของ Smartphone Realme ที่มีเลขรหัสผลิตภัณฑ์ BLP793 ที่มีความจุ 6,000 มิลลิแอมป์ได้ผ่านการตรวจรับรองมาตรฐานความปลอดภัยของ TUV Rheinland เรียบร้อยแล้วครับ คาดว่า Smartphone Betery จุใจรุ่นใหม่นี้ น่าจะเป็น Smartphone ระดับเริ่มต้นในตระกูล Realme C นั่นเองครับ